ครับสวัสดีครับผมชญานนท์มีเสนจากบริษัท Generation Digital Technology นะครับวันนี้ผมจะมีสินค้าที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดครับแล้วก็ออกแบบฟังก์ชันใหม่ล่าสุดมาด้วยใช้กับตู้โมบายตัวปุ่มกดคนเดินข้ามถนนแบบเสียงภาษาไทยกันครับมาดูกันครับ ตอนนี้มีปุ่มกดคนเดินข้ามถึงประมาณ16ปุ่มนะครับทำการทดสอบอยู่และมีเสียงเป็นภาษาไทยด้วยตัวเสียงออกจากปุ่มกดเลยครับซึ่งเสียงจะออกจากตรงนี้เลยแล้วก็มีไฟด้วยบอกให้รู้ว่าตอนนี้เป็นสัญญาณไฟแดงสำหรับคนเดินข้ามด้วยครับทิศทางของการข้ามถนนครับเราสามารถไปใส่เพิ่มทีหลังได้โดยลูกค้า ใส่เองครับตรงนี้จะมีกาวสองหน้าแบบถาวร
กรุณากดปุ่มก่อนข้ามถนน
มันบอกให้กดปุ่มก่อนข้ามถนนนะครับแล้วเราก็ใส่ถ้าทิศทางการข้ามเป็นด้านตรง ด้านหน้าแต่ถ้าเป็นด้านข้างก็ใส่แบบนี้ก็ได้ครับมาดูการกดปุ่มกันถ้าผมกดปุ่ม ไฟจะกระพริบสลับ ดูสัญญาณไฟจราจรและให้รถหยุดก่อนข้ามถนน มันจะบอกว่าให้ดูสัญญาณไฟก่อนและสัญญาณไฟเตรียมรอเปลี่ยนตรงนี้ผมมีโคมไฟให้เห็นด้วยว่า ของคนกับของรถเนี่ยของคนยังเป็นสีแดงอยู่ครับ
กรุณารอสัญญาณก่อนข้าม
แล้วเขาก็บอกว่าให้รอสัญญาณก่อนข้าม หลังจากนั้นโคมรถเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นสีแดง
ข้ามถนนด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็มีเสียงบอกด้วยครับว่าข้ามถนนด้วยความระมัดระวังข้ามได้แล้วครับ
9 8
นับถอยหลังด้วย
6 5 5 4 4 3 3 2 1 1 หยุดข้าม
2 1ครับสัญญาณไฟก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเจ๋งใช่ไหมมันเป็นอัลกอริทึมในการส่งสัญญาณให้กับระบบตัวตู้สัญญาณไฟจราจรครับสายในการเชื่อมต่อก็ง่ายมากๆเราจะเห็นว่าปุ่มกดทั้งหมดเนี่ย กดตัวไหนก็ควบคุมโคมได้มีถึง16ปุ่มเพิ่มปุ่มได้เรื่อยๆครับผมกดตัวนี้บ้าง ไฟกระพริบสลับ ก็มาควบคุมโคมไฟชุดนี้ได้เช่นเดียวกันครับหรือกดปุ่มชุดนี้ก็ควบคุมได้เหมือนกันโดยตัวตู้ที่ควบคุมเป็นตัวนี้ครับเป็นตู้โมบายครับ กำลังจะเปลี่ยนให้คนได้เดินข้ามนะครับ เป็นเฟส2คนได้เดินข้ามแล้วจากรูปครับตัวโคมก็จะเปลี่ยนเป็น
ข้ามถนนด้วยความระมัดระวัง
คนเดินสีเขียวครับตัวนี้เป็นขนาด100 มิล
8 8 7 6 6 5 5 4 4 3 3 2 1 1หยุดข้ามหยุดข้าม
โอเคตอนนี้เรามาดูว่าสายมันเชื่อมต่อกันง่ายๆเชื่อมยังไงครับเราจะเห็นว่าสายเชื่อมต่อเนี่ย เป็นสายแบบ2แกนครับใช้เชื่อมต่อเป็นแบบ RS485 เชื่อมต่อกันไปได้เรื่อยๆเลยนะครับระยะทางได้ถึง1กิโลเลยดังนั้นปุ่มกดเนี่ยสามารถอยู่ตรงไหนก็ได้เชื่อมแค่สาย2เส้นควบคุมไปที่ตู้สัญญาณไฟจราจรได้เลยครับและสามารถใส่โค้ดเข้าไปเพื่อระบุตำแหน่ง
กรุณากดปุ่มก่อนข้ามถน
ของปุ่มกดได้ด้วย โอเค นี่คือกำลังจะส่งลูกค้านะครับ เป็นปุ่มกดคนเดินข้าม ที่มีกล่องควบคุมมีเสียง และก็มีระบบอัลกอริทึมที่ฉลาดมากขึ้น และสามารถรู้ปริมาณคนเดินข้ามได้ด้วย โอเค ไว้เท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ